เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นนะคะ เมื่อเรือหางยาวล่มกลางทะเลกระบี่ทำให้เจ็ดนักท่องเที่ยวชาวจีนลอยเคว้งบริเวณเกาะลาดิงใกล้เคียงกับเกาะห้อง จังหวัดกระบี่ก่อนที่เรืออีกลำหนึ่งจะมาช่วยเหลือได้ทัน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันนี้ค่ะ ทางเพจศูนย์ข้อมูลภูเก็ตอินโฟเซ็นเตอร์ได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์สุดระทึกที่เกิดขึ้นกลางทะเล บริเวณเกาะลาดิงใกล้เคียงกับเกาะห้องจังหวัดกระบี่เหตุเรือหางยาวบรรทุกนักท่องเที่ยวจีนเจ็ดรายก่อนเกิดเรือล่มที่บริเวณเกาะลาดิงใกล้เคียงกับเกาะห้องจังหวัดกระบี่ แต่โชคดีที่เหตุการณ์ในครั้งนี้มีเรืออีกลำที่บรรทุกนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย ยูเครนและยุโรปจากภูเก็ตผ่านมาพบเหตุการณ์พอดีจึงมีการเข้าช่วยเหลือได้ทัน ทำให้ทุกคนปลอดภัย จากนั้นได้มีการนำนักท่องเที่ยวส่งบริเวณเกาะลาดิงใกล้เคียงกับเกาะห้องจังหวัดกระบี่ก่อนประสานงานทางเจ้าหน้าที่อุทยานช่วยเหลืออีกครั้ง
Tahan lah. Tolong.
Давай, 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 давай.